ชุมนุมนะฮะเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยกันที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เมื่อกี้ผมถ่ายไปในถ่ายทอดใน Facebook เล็กน้อยนะครับ ก็มีประชากรมาเยอะพอสมควรนะครับ ประมาณ สามพัน นะ
อืมใช่
ช่วงบ่ายสองครึ่งนะครับ แต่หลังจากนี้ไปก็น่าจะเยอะขึ้นนะ เพราะก็เพิ่มมีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
คนทยอยทยอยมาเรื่อย
รู้สึกเป็นไงบ้างท่าน
โอ้นี่สนุก
สนุกใช่ไหม
เออ
แล้วก็นี่คือรถรถ รถของสุขานะครับ อันนี้ท่านเห็นอยู่นี่คือรถสุขานะครับรถสุขานะครับ มาบริการประชาชนนะครับ นะครับ มาบริการประชาชน ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ตามเนื้อผ้าตามเนื้อผ้านะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม ก็การเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยในวันนี้ก็เพื่อต้องการให้ประยุทธ์ ออกจากนายกรัฐมนตรีนะครับ จากนายกรัฐมนตรี แต่จะออกหรือไม่นั่นก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ
<laughs>
ใช่ไหม
ทำไมออกมันก็หน้าด้านแล้ว
วันนี้ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผม ได้มาร่วมนะครับ ได้มาร่วม อ่า ส่วน คือแต่นั่งเชียร์อยู่แต่ที่บ้านนะครับไม่ได้ออกมาวันนี้ก็ออกมานะครับ ก็มา มาให้ท่านได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างนะครับ ก็ใส่แมสมาด้วยนะครับ
ต้องกี่งวดแล้วไม่เคยเจอหน้ากันเลย เนี่ยเพิ่งมาวันนี้งวดนี้ถึงเจอกันเนี่ย
แล้วเพื่อนฝูงไปไหนหมด
เนี่ยหายกันหมดเลยไม่รู้อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เออเมื่อกี้ เมื่อกี้มากันประมาณอ่าร้อยกว่าคนนะครับ แล้วก็แยกกันหายกันไปหมดเลยนะครับ หายกันไปหมด ต่างคนต่างไปนะครับ เพราะมามาเจอเพื่อนฝูงกันอีกครั้งหนึ่ง นะต่างคนต่างก็ไปกัน ก็ เดี๋ยวพอดึกดึกดื่นดื่นนี่ น่าจะเลิกประมาณสองสามทุ่มนะครับคงไม่เกินนั้น คงจะไม่เกินสองสามทุ่มนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แหมเวลาใส่แมสนี่ หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่เท่ไม่เท่
อืมนะไม่เท่ไม่เท่ อืม ก็ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ ช่วงนี้เวลานี่กี่โมงแล้วเนี่ย นี่กี่กี่โมงแล้วพี่
สามโมง
เพิ่งสามโมงเหรอเนี่ยโอ้โหเพิ่งสามโมงนะครับเพิ่งสามโมงก็
สามโมง
เดี๋ยวสักเดี๋ยวประมาณ
สามโมงสามโมงนี่คนยังมาเยอะนี่เดี๋ยวเย็นๆหน่อยจะมาเพียบเลยมาเยอะเลย
ใช่ใช่ มาเยอะเลยใช่ไหม อ่าแล้ว
มามาเยอะมาก
นี่ที่ท่านใส่นี่คืออะไรครับน่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ แม็กป้องกันดูหน้าเนี้ยแดงหมดแล้วนะโดนแดด
คือธรรมดาเป็นคนแดงอยู่แล้วไงครับ
โอ้ดูนี่หน้าเนื้อแดงหมดแล้ว
แดงอยู่แล้วธรรมดาแดงแป๊ดอยู่แล้วนะครับ
โน่
เนี่ย แล้ว
เจอแดดกันหน่อย
ก็อันนี้ท่านดูนี่คือหน้ากากเสือนะครับหน้ากากเสือเอามาใส่ไว้
สวย <laughs> เออ
<laughs> คือ
อยู่หน้าเนอะดำแล้วแดงมาแล้ว
เนี่ยเนี่ย
เจอ
คืออย่างนี้นะครับพอดีผมสองคนนี้ไม่ได้เจอกันมาสองปีแล้วนะครับสองปีแล้ว คุยทางโทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้เจอหน้าเจอตา ตอนแรกผมเข้าใจว่าผมจะต้องหน้าตาดีที่ไหนได้มาเจอก็โอ้โหแพ้เลยครับแพ้เลยครับ
แพ้ดิ ผมต้องดีอยู่แล้ว
อันนี้คนอายุหกเจ็ดสิบแล้วนะครับอายุเจ็ดสิบ
ยังเป้งอยู่นะ
แต่ดีอย่างนะครับเราอายุเยอะแต่ฟันเรายังมีนะครับ ฟันยังมีวันนี้เราออกมาเพื่อ <coughs> อ่า ให้ กำลังใจนะเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับให้กำลังใจเขานะครับเพราะว่าการออกมาเดินขบวนชุมนุมประท้วงนี่เราไม่ได้ มาทำร้ายป้ายสีกันนะครับเรามาด้วยความบริสุทธิ์แล้วก็ การเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยนี่ที่ไหนๆในโลกเขาก็ทำกันนะครับไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวพอสักประมาณ อ่าห้าโมงเย็นนี่เดี๋ยวคนจะเยอะขึ้นเพราะว่า บางหน่วยงานเขากำลังเลิกงานอยู่พอดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ บริษัทห้างร้านหรือเอกเอกชนหรือว่า อ่าส่วนราชการที่มาทำงานครึ่งวันก็คือพวกทำโอทีนะพวกทำโอทีนะครับ นะครับ อ่าบางคน <coughs> ก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ มากันเป็นรถๆนะครับมากันเป็นรถๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันในม็อบนี่ก็มีคนแฝงตัวมาเยอะนะครับแฝงตัวมาเยอะ นะ ทั้งผู้ดีและผู้ร้ายมีเยอะนะครับนั้นเวลามาในม็อบต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะครับเป็นกรณีพิเศษ เราจะทำเล่น ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ วันนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือหนึ่งอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งนะครับอย่าไปมีเรื่องมีราวกันไม่งั้นแล้วเราจะ มีปัญหาทันทีนะครับเพราะไม่งั้นฝ่ายรัฐบาลเขาจะใช้เป็น ข้ออ้างในการ ทำ ปฏิวัติรัฐประหารอะไรก็แล้วแต่นะฝ่ายนี้มันไม่ได้นะครับเราต้องพยายามนะครับพยายาม นะเราประชาชนคนไทยทุกคนก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับออกมาช่วยเพื่อเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยการค้าการขายก็จะได้ดีขึ้นนะครับการค้าการขายจะได้ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น ผมไม่ทราบว่า หน้ากากเสือว่าไงครับ
โอ้ เจออากาศแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลย
นี่ผมก็ไม่รู้ว่าหน้าท่านท่านมีหน้าเพียงครึ่งหน้าหรือว่ายังไงนะครับเนี่ย
มีครึ่งหน้าครึ่งหน้า
มีครึ่งหน้าใช่ไหม
อันนี้ต้องฟิตไว้ก่อนครึ่งหน้า
ทุกครั้งนี่จะจะอยู่แนวหลังนะจะอยู่แนวหลังไม่เคยอยู่แนวหน้าใช่ไหมครับ
ว่าครับ
ไอไอ
เมื่อคราวก่อนผมก็โดนน้ำโอ้โหไม่ไหว
เอ่อ อยู่แนวหลังนะครับแต่ว่าฟันข้างหน้านี่นะโดนไม้โดนไม้นะครับโดนไม้โดนเท้าเนี่ยหมดไม่เหลือนะครับไม่เหลือ
หมดแล้วหมดแล้ว โดน หมดแล้ว ไม่เหลือ
ไม่เหลือนะครับเนี่ยมาม็อบ แล้วก็ ต่อสู้กันอย่างเต็มที่นะครับทุกครั้งนะครับทุกครั้ง สำหรับวันนี้ก็ เอา เพียงพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าประมาณหกนาทีเดี๋ยวเราจะ มีคลิปให้ท่านได้ชมกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีคนมากันเยอะนะครับ มาพอได้นะครับพอประมาณ นะครับพอประมาณ นะครับ ก็ช่วงนี้มันมี คือของผมเนี่ยมันมีปัญหาข้างหน้ามันกระจกมันแตกตรงกันเนี่ยมันแตก
เปลี่ยน
อืมนั่นแหละเปลี่ยนห้าพันนะ อืมก็สำหรับวันนี้ก็ อ่าช่วงนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> แล้วมันอยู่ตรงไหนอะเนี่ยมึนอีกเลยเนี่ย
โอ้เซเว่นเนี่ย หากาแฟกินเข้าไป
ที่ไหน
นี่เซเว่นเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ ต้องการหยุดการ stream ตก